มันคือขนมอะไรลูก
จิ๋วแป๊บนึง วางมือลง
อ๋อทำไมแมวสองตัวถึงแย่งกันล่ะลูกมันเป็นขนมอะไร
หยุด
ฮะ เค้กมันคือขนมอะไรลูก ขนมแมวเลียเหรอลูก
อะไรมันจะขาด
ว้าว มันแย่งกินนะนี่ขนมแมวเลีย
จิ๋ว จิ๋วจิ๋ว อ่า
ไหนให้พ่อดูสิ
ลาเต้จะ
มันคืออะไรพ่อดูหน่อย
กินแน่เลยมันแย่ง
ให้พ่อดูหน่อยมันเป็นยังไง
พ่อไม่รู้จักจริง
ไม่รู้จักสิลูกโอ้เป็นอาหารแมว อ๋อแมวน้อยก็มีนะครับ แมวน้อยก็มี
ไม่ได้มันกินไม่ได้
กินไม่ได้เหรอมีแต่ตัวใหญ่เหรอ ไหนไหนดูสิไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว
จิ๋ว
ไม่กลัวเปื้อนเหรอลูกนั่งแบบนี้นะ
ไม่
โอ้เอาเต็มที่เลยนะ เปื้อนก็ซักใช่ไหม
ลาเต้ชอบกัด น่ะ
ไงให้พ่อดูสิเป็นเลียสิเอาให้มันเลียสิให้มันเลียให้พ่อดูหน่อย
มันไม่เลีย
มัน
ลาเต้ชอบกัด
เอาให้มันกัดดูสิกัดลองดู
มันจะกัดมือหนูเนี่ย
มันไม่กัดทีเอาลองวางลง
จริงพี่ว่าไม่มั่นใจ
ขนมแมวเลียเหรอลูก
เนี่ย
เอา <laughs> เออ
น่ากลัว ลาเต้อย่าเพิ่ง
เอาให้มันกินสิ
เดี๋ยว